สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกมของเราก็จะเป็นเกมการคายน้ำของพืชนะคะ โดยที่เกมเราเนี่ยเป้าหมายของเกมก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยต่างๆนะคะ ที่ส่งผลต่อการคายน้ำของพืชนะคะ โดยพืชเนี่ยเราจะมีพืชยกตัวอย่างมา 3 ชนิดนะคะ โดยที่พืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการคายน้ำไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยเราจะให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยแทนตัวเองเป็นคนปลูกต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ เราก็ต้องพยายามรักษาต้นไม้เนี่ยให้มีน้ำสมดุลนะคะ ไม่ให้น้ำน้อยเกินไปหรือว่าน้ำมากเกินไปต้นไม้เราก็อาจจะตายได้นะคะ
โดยที่นะคะที่เรายกตัวอย่างพืชมา 3 ชนิดนี้นะคะ ได้แก่มะม่วงผักตบชวาแล้วก็กระบองเพชรนะคะ เพราะว่าพืชทั้ง 3 ชนิดนี้มีปากใบที่แตกต่างกัน แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันนะคะ โดยที่ผักตบชวานะคะจะคายน้ำได้เยอะสุดเพราะว่าอยู่ในน้ำด้วยแล้วก็ปากใบอยู่ข้างบนแล้วก็ระเหยทำให้ได้เหยน้ำได้ดีกว่าพืชชนิดอื่นนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะจะคายน้ำได้เยอะกว่ากระบองเพชรค่ะเพราะว่ามะม่วงเป็นพืชทั่วไปแล้วก็มีปากใบแบบธรรมดานะคะ แล้วก็โดยกระบองเพชรนะคะจะคายน้ำได้น้อยที่สุดเพราะว่ากระบองเพชรนะคะจะมีน้ำสะสมอยู่ภายในลำต้นแล้วก็ทนต่อความแห้งแล้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ